ขณะนี้ นักตกปลาใจบุญกำลังจะปงไปปล่อยปลานะครับ
ดูฮะ โอ้โห ใหญ่ฮะตัวนี้ใหญ่ ใหญ่จริงฮะ โอ้เงี้ยโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต อ่า โอ้ย เปิดเปิดตาช่างก่อน
อ๋อลืม
โอเค โอเคนะฮะ อือหือ
อึ๊บ ใหญ่จริงใหญ่จริง
อุ้ย อาปากสิลูกยิ้มก็ได้มาอีก โอเคฮะ
โลกว่า
โอ้ดู
น่าจะโลกว่าตัวนี้
ดูดูชัดๆฮะอุ้ย
มองไม่เห็น อยู่ไหน
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
มันเป็นปอนด์นะสองจุดหกห้าปอนด์
มองไม่เห็นเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วสองจุดหกห้า
โอเค ฮะ
สองจุดหกห้าปอนด์ก็ประมาณโลนิดๆโลสามนะฮะ
โลกว่าโลสาม
เดี๋ยวเราจะปล่อยเลย โอ้เดี๋ยวลืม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 
ลืม
นี่นะ
กบแก้ว
โอ้โห เป้าขาดนะ
กบแก้วอยู่ในปาก
กบแก้วฮะเต็มเต็มปากเลยฮะตัวนี้ โอ้โห
นี่นะเดี๋ยวหาหากันโอ้ยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงขึ้นมาอีกหน่อยมองไม่เห็น
แล้ว พี่มีครีมไหมฮะผม
ไม่มีครับ
ผมจะปลดยังไงล่ะครับเนี่ย
เอาไปปลดบ้านครับ
โอ้ ไปไปไปโอ้ย เอาละ อุ้ยเป่าขาดอีกกู แล้วจะปล่อยยังไงล่ะตัวนี้ โอ้โห กัดกบแก้วซะขนาดนี้ ไม่มีครีมจริงเหรอ
มือล้วงดิ ฟันไม่คมหรอก
น้องชโดนะ
เออ เอาไม้แยงเอา
นี่น้องชโดนะ ตัวเนี้ย
นักตกปลาอนาถา ครีมก็ไม่มี
ลงมาครับวันนี้ มีด้วยอ่ะ จมเงี้ยงเลย วันจะได้ปลาดันไม่ได้คีมาอีก ไม่กัดมือผมเลยพี่
มีการล็อก
นี่นะ
จับ gripper ดีๆแล้วกัน
โอเคฮะ
เอา
โอ้โหหลุดแล้วฮะหลุดแล้วโอ้ย นี่นะฮะ
ปั๊บ
ปลาช่อนโลกว่า ปล่อยเลยฮะ แม่งโคตรใจดีเลย
ใจดีครับปล่อยปลาช่อนโลกว่า
ปล่อยปลาช่อนโลกว่าครับใจดีฮะ
กินตัวสี่ขีด
โอ้โห ไปแล้ว
เอาเลยปล่อยโลด
ไป
ไปแล้วครับ ปลาช่อนโลกว่าครับปล่อยครับกินตัวสี่ขีด
ปล่อยไปแล้ว โอ้โห
เอากบแก้วมาช่วยหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปลา
เดี๋ยว
สองขีด
เดี๋ยวไปหาปลาสองขีดกินครับปล่อยโลกว่า
สองขีดกิน โลกว่า เยอะไปเอาไปป่นไม่ได้ฮะ โอ้นี่ฮะรุ่นเก่า
พลิกท้องให้ดูหน่อย
โอ้ยตัวนี้หลายศพเลยตัวนี้
นี่พลิกท้องพลิกท้อง
อ่าฮะ
ไม่เห็นยี่ห้อเลย
เห็นช่างมันนะ เอาว่าตอนนี้เป้าขาดฮะ
กบแก้ว
โอ้โหไปแล้ว
แตะเลิก
เลิก